แม่ค้าเขาเห็นบ่อยเพราะมันมันก็จะให้เห็นทางมอที่ทางเข้ามาเนี่ยนะ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่อำเภอ บรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งวันนี้เราจะมาปีนเขากัน
เขาหน่อ
เขาหน่อ เขาหน่อเขาแก้วนะ
กำลัง กำลังอยู่ในกระแสเลย
เอ่อซึ่งเป็นช่วงที่แบบกำลังอยู่ในกระแสที่มีการล่ำลือกันว่ามีพบเห็นลิงยักษ์ เป็นพญาวานรอะไรก็ตามแต่ ซึ่งเราไม่รู้หรอกว่าเราจะเจอหรือเปล่าวันนี้แต่เราจะมาดูเผื่อเราจะมีโอกาสได้เห็นมันนะ
วันนี้เรามาดูกันว่าจะเจอหรือเปล่าโอเคไป
อ่า โอเค ไอ้ลิงที่เขาเห็นกันในคงในข่าวอะไรนี่ลุงเคยเห็นบ้างไหมครับ
เขา ไอ้นี่ผมก็อยู่นี่มาอายุเจ็ดสิบกว่าแล้วนะ
ครับ
ครับผม
แต่ว่าก็ ไม่เห็นนะเห็นนานๆเห็นนาทีเห็นแบบมันเขินคล้ายๆปาฏิหาริย์น่ะ
อืม
คล้ายๆว่ามาให้ดูอย่างนั้นน่ะ
ตัวใหญ่มากไหมให้ลุงที่ลุงเคยเห็น
ใหญ่ ที่ผมก็แตนตัวใหญ่
อ๋อ
แม่แม่ค้าเขาเห็นบ่อยเพราะมันมันก็จะให้เห็นทางมอที่ทางเข้ามาเนี่ยนะมอมอชันมันจะนั่งอยู่บนโน้นเลยมอชันโน้นเลย
อ๋อ
อ๋อ
ตรงที่เป็นรูปปั้น
อันนั้นอันนั้นของลูกปั้มขึ้นมา
อ๋อ
แล้ว
เนี่ยนั่นแหละ
อ๋อ
ถ้าผมไปขึ้นเขาเขาใหญ่เขาสูงนะครับ
ครับ
ผมมีโอกาสที่จะมองเห็นลนมองลงมานี่
มองลงมาเห็นแต่ว่าทีนี้มันนั่นแหละสิมันมันไม่ค่อยเห็นนั่นแหละแล้วแต่
จะไม่ออกให้เห็นใช่ไหมอืม
อืม
มันเหมือนปาฏิหาริย์น่ะ
อ๋อ
เนี่ยเราจะไปเห็นว่าโอ้มีร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ไม่ได้แล้วมันตัวใหญ่มัน
<chuckles>
นานๆจะให้เห็นทันที
คือปกติลิงแถวนี้ก็จะตัวประมาณนี้นะ
อ๋อ
เนี่ยตัวเล็กๆ
เล็กๆอย่างเงี้ยนะ
มีตัวใหญ่ก็มีมั่งนิดหน่อยแต่ตัวใหญ่ก็อ้วนไอ้ตัวอ้วนก็มีมั่ง
อืม แล้ว
แบ่งแบ่งพวกไอ้พวกนี้แบ่งพวก
อ๋อแบ่งพวกกันด้วย
เนี่ยมันไปนอนอยู่แถบโน้น ชุดหนึ่งตรงนี้ชุดหนึ่งโน้นชุดหนึ่งถ้าวิ่ง
อืม
ถ้าเขาหว่านอาหารให้กินไทยหิวก็วิ่งไปรวมกันพอกินอิ่มขับกัดกันแล้วเนี่ย
<chuckles>
ถั่วถุงเท่าไหร่ครับเนี่ยลุงถุงเล็กถุงใหญ่นะ
ถุงเล็กถุงเล็กก็ยี่สิบบาทห้าสิบบาทร้อย
นะ ไม่ถั่วถั่วครับ
อ๋อถั่วยี่สิบบาท
ถุงใหญ่ครับ
ถุงถุงใหญ่ห้าสิบบาท
เหรอเอาเดี๋ยวผมเอาถั่ว ถุง ใหญ่ถุงนึงแล้วนะ
ครับ
ครับเดี๋ยวเรามาลองให้มาหน่อย
ครับครับลอง
มันเบื่อขนมแล้วใช่ไหมครับ
มาโหมันเบื่อ
อ่า
อ่า
ถึงแล้วครับทางเดินขึ้น เขาหน่อ
อ่าเป็นบันไดปูนที่เราได้ข้อมูลมาคือกี่ขั้นนะเจ็ดร้อยแปดสิบ
หกร้อยแปดสิบ
หกร้อยแปดสิบ
แล้วก็บันไดเหล็กอีกหนึ่งร้อย
นะฮะ ซึ่งมีความชัน ระดับหนึ่งนะผมว่าไม่ได้ชันมาก แต่ก็ถือว่าชันละ
ยังขึ้นอย่างเดียว
สักสี่สิบห้าองศา
อืมได้
ความชันระยะทางจากตรงเนี้ยถึงยอดเขาหน่อเนี่ย หนึ่งกิโลเมตรใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูเป็นระยะระยะครับ โอเค Hello
ฮัลโหล
<laughs>
สามร้อยเมตร
สามร้อยเมตร
เหนื่อยมาก เหนื่อยเหนื่อยกว่าเดินขึ้นเขาปกติอะ เอาง่ายๆเลยนะ
ชื่ออะไรกันครับเนี่ย
ชื่อเคฟกับชื่อชมพูครับ
เคฟกับชมพู
บ้านอยู่ที่นี่ไหมเอ่ยหรือมาจากที่ไหน
มาจากนครสวรรค์ครับ
อำเภออะไรครับ
อ๋อคนที่นี่นะ
อำเภออะไรวะ อำเภอท่าตะโกครับ
โอ้
มากันกี่คนนั้น
มาห้าคน ห้าคน
เหรอ
กำลังขึ้นน้ำ
มีน้องหกขวบด้วยเหรอ
ค่ะ นี่ครับ
แม่อุ้ม
นั่นน่ะ
เดินเดินเองหรือแม่อุ้ม
มาป่ะ
เดินเอง
โอ
นั่นนะครับเสื้อสีแดงนะครับ
้
ลายขาวนะครับ
โอ้ ชู แบบ ปั๊บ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 ทางเริ่มสวยงามแล้วครับ
หลังจากเจอน้องๆไล่หลังมาแล้วนะฮะ
อ่า
เราต้องไปต่อแล้ว
น้องๆหกขวบจี้ตูดเรามาแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวต้องไปต่อละ เดี๋ยวจะไปขิงเขาบ้านเขาไม่ได้ไง หกขวบจริงๆนะเนาะคนนั้นนะเนาะ
หกขวบดิโห
โอ้ยทางเริ่มสวยแล้วเนี่ยเริ่มค่อยมีกำลังใจเดินหน่อยนี่ไม่ใช่ทาง ปูนแบบเมื่อกี้ละเป็นทางก้อนหินแบบเป็นชั้นๆชั้นๆขึ้นไปร่มรื่นด้วย หลังจากขึ้นมาถึงเราก็เจอครับ <laughs> มันขึ้นมายังไงวะนะ
ลบก่อนลบ
เดี๋ยวผมสงสัยคือไอ้ตัวนี้มันขึ้นมายังไงวะนะ
เจ้าของลงมา
อ๋อ
ตามเจ้าของมา
มันปีนขึ้นมาเองหรือมันเขาอุ้มขึ้นมาครับ อ๋อมันตามคุณลุงขึ้นมาครับนะอ๋อมันปีนขึ้นมาเองเหรอครับ
ฮะ
ปีนขึ้นมาเองนะครับ
ใช่
มันปีนขึ้นทางไหนครับนะ
ก็ปีนขึ้น
มันปีนขึ้นพื้นหิน
อ๋อ นึกว่าขึ้นบันได ประเมินความสูงดิความชันนะประมาณกี่องศา
แปดสิบอ่ะ
แปดสิบใช่ไหมจัดไป โอ้ ชอบตรงนี้จัง ท้องฟ้านี่ฟ้าฟ้าเลย นี่ยอดที่เรากำลังจะไปนะครับตรงนี้นี่เอง ว้าว ข้างบนมีระฆังเรียงเต็มไปหมดเลย อันนี้ รอยพระพุทธบาทนะครับ นี่
ตอนนี้ก็มาถึงแล้วข้างบนยอดสุดของเขาหน่อใช่ไหมตรงที่ที่ออกข่าวที่เขาบอกกันว่าที่ถ่ายเห็นติดพญาลิงจะอยู่ตรงนี้เขาเขาลูกนี้หนึ่งสองเขาลูกที่สองตรงนู้นซึ่งเราไปไม่ได้เราไปต่อไม่ได้ตรงนั้นเพราะมันจะไม่มีทางขึ้นซึ่งเราขึ้นมานี่ก็ไม่เจอลิงสักตัว
อืม
มีแต่ข้างล่างที่ว่าตรงทางเดินบันไดปูน
ขึ้นบนมันก็บนอยู่บนนี้มันก็ไม่รู้จะกินอะไรอะอยู่ข้างล่างก็มีนักท่องเที่ยวให้อาหารมา
ใช่แต่มันมันเอาจริงๆมันค่อนข้างอันตรายนะถ้าฝนตกอะไรเงี้ยมันเป็นความที่มันเป็นหินหินปูนแล้วเนาะแล้วมันคมเหมือนกันนะข้างบนก็ค่อนข้างจะแคบแต่จะมีรอยพระพุทธบาทกับพระให้เราแบบว่า
สักการะบูชา
สักการะบูชา
เพื่อเป็นสิริมงคล
ใช่ไม่ไม่เหนื่อยมากน่ามาเที่ยวถือใกล้นะแต่ถ้ามีเด็กเล็กก็ยังไม่แนะนำดีกว่าหรือคนมีโรคประจำตัวคนที่ดวงดีก็อาจจะเจอพญาลิง
พญาลิง แต่เราเจอพญา
นะ
พญา <laughs> พญาสุนัข
พญาสุนัขที่มันขึ้นมามันเก่งมากเลยนะโอ้โห
<laughs>
ซึ่งมันขึ้นบันไดบันไดเหล็กไม่ได้มันต้องวิ่งวิ่งขึ้นบนทางชันๆมาสวยมากแล้วนะแบบว่าชมวิวมันเป็นแบบไม่น่าเชื่อจะอยู่ใกล้เมืองขนาดนี้เขาที่แบบสูงสวย
เออ เดี๋ยวลงไปให้อาหารลิงนะ
ใช่ไม่เลย
คือก่อนหน้าเนี้ยคุณลุงเขาบอกว่าบางทีสี่วันน่ะไม่มีนักท่องเที่ยวมาเลย
ใช่แต่เมื่อวานมาปาเป็นเรามาวันอาทิตย์เมื่อวานเป็นวันเสาร์นักท่องเที่ยวเยอะก็จะมีคนมาให้ขนมช่วงนี้ก็อิ่มกันหน่อย
อ่า อิ่มลิงก็จะไม่ค่อยกิน
เป็นกระแส ไม่ค่อยกิน
อ่าหรือหยิ่งว่างั้นอ่ะพอมีอันจะกินแล้วก็หยิ่งอ่ะ
เราซื้อมาถุงใหญ่เลยเดี๋ยวลองลองให้สักถุงก่อนถ้าไม่กินเราก็จะไปให้ปลามันมีบ่อปลาอยู่วันนี้เรามีขนมมาแจกน้องลิง
อ่าโอเค ทีนี้เราก็จะมาเลี้ยงลิงละหลังจากที่ลงจากเขามา
มี อาหารมา ฝากน้องลิง
อ่าตรงนี้เป็น
แต่เราเข้ามาในส่วน
โอ้ส่วนที่แบบในสระเลยตรงสระสระของวัดอะสระเลี้ยงปลา
ลึก ใช่มันจะมี มีสระเลี้ยงปลาแล้วก็มีมีลิงอยู่ตรงนี้เยอะ
อืมแล้วก็ที่จากเท่าที่ดูเนี่ยคือแถวข้างหน้าเนี่ยนักท่องเที่ยวเขาเยอะมากวันนี้แล้วลิงแบบกินกันเรี่ยราดเลยอะ
ไม่กินอืมเดี๋ยวเราลองเทให้น้องเนี่ย
เหลือเลยอะ อ่ะเดี๋ยวเราลองเทตรงนี้อ่ะดูนี่นั่งกันหน้าสลอนเลยไหม
อืมหิวปะล่ะ
โอ้ย
กินไหม
ตีกันตลอดเลยโอ้ยกินว่ะ
ลูกค้ารายใหญ่มารอแกเร็วๆหน่อยสิ
จะรอแต่ของใหม่อย่างเดียวนะเอา
เออ
เอาไหม
เอา ไม่กินด้วยนะ
เอาไอ้นี่ สองอันเลยเหรอ อืม
ไหนเราไปไกลนะ
เอาไหมอ่ะ
ไม่อร่อยเหรอ
เออ
เออ ถ้าใครมาก็ สะดวกก็เข้ามาลึกๆหน่อยเนาะเพราะว่ายังมีลิงอีก
เออลิงมันอยู่ทั่วหมดอะครับ
เยอะ ให้ดูบรรยากาศอะไรนะตรงเนี้ย
สตรีทฟู้ด
ก่อนทางเข้าไปวัดวัดเขาหน่อ ก็จะมีร้านค้าของ ชุมชนพ่อค้าแม่ค้า
สองฝั่งเลย นี่ก็เป็นป้ายหลงรักเขาแล้วเนาะ
หลงรักเขาแล้วเนาะ แล้วเขาก็ไม่รักใช่ไหมฮะ <laughs>
สวัสดีครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านก่อนเราจะลงเขาวันนี้ผมขอแสดงความยินดีให้กับน้องฟาร์มและน้องทราย ซึ่งไม่ทราบว่าตอนนี้ยังรักกันอยู่หรือเปล่านะ <laughs> น้องฟาร์มกับน้องทรายเขียนไว้ตั้งแต่วันที่เก้าเดือนเจ็ดปีหกศูนย์นะครับก็ขอให้รักกันนานๆนะครับ
ก็ต่อ ตรงนั้นก็ไม่
เดี๋ยวผมลงเขาก่อนละแค่นี้ละ โอ้ เป็นทำแบบลมลอดมาลองมานั่งดิ
อาจจะอยู่ในนี้ป่ะ
โอ้โคตรเย็นเลยครับท่านผู้ชม มุมอับมุมลับ
อาจจะอยู่ในนี้ป่ะ
เฮ้ยเลื่อมๆเหมือนกันนะแบบใช้ตลอดเลยเส้นเนี้ย
งู งูเหลือม
ไม่ ทางลงไปไหนวะเนี่ย เหมือนใครมาก่อไฟวะ เหมือนใครมาพักเลยอะ
ความซนของน้องแม็งนะ ลงไปในถ้ำ
ไม่เหมือนพระเข้ามาแบบธุดงค์แล้วเขามาพักในเนี่ย
ก็อาจจะเป็นไปได้
อุ้ย
มันอยู่ในพื้นที่วัด
นี่เป็นแบบช่วง
ทางหลักไม่มีนะฮะทางนี้ไม่ต้องกลัวนะ <laughs> ทางหลักไม่มีนะ
นี่ช่วงหาทำ <laughs> เดี๋ยวไปดูต่ออีกหน่อยข้างหน้านึง
เดินดีๆ
ตัวลอกตัวเริ่มเลยเมื่อกี้ โอ้โห หลุมโคตรลึกเลย หลุมโคตรโคตรลึกเลย กลัวล่วงไปดิ ล่วงไปนี่ขึ้นไม่ได้เลยนะนี่ มันน่าไปต่อได้แล้วตรงนี้ น่าจะทางเดินทางนี้แหละ ไม่ไปต่อละ มันน่าจะไปต่อได้แหละไม่ไปแล้วล่ะ